สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับดราม่าคอมเมนต์ดราม่าคอมเมนต์ในวันนี้นะครับเป็นดราม่าคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับได้คู่ชิงแล้วนะครับสำหรับการท่าเรือได้เจอออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับในศึกเพรสิเดนต์คัพนะฮะถ้วยประธานาธิบดีของอินโดนีเซียครับที่เชิญทีมในต่างแดนครับที่มีนักเตะอินโดอยู่ในทีมนะฮะของไทยก็มีท่าเรือของออกฟอร์ดเนี่ยก็มีโรมินี่นะครับมีมาชิเลโนปรากฏว่า 2 ทีมที่มาจากต่างแดนนะฮะได้เข้าชิงครับทีมจากอินโดร่วงหมดเลยนะทีมจากอินโดนี่มีทั้งหมด 4 ทีมไม่มีใครที่จะผ่านเข้ามาในรอบชิงเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจครับเพราะถ้วยเนี่ยชิงรางวัล 11 ล้าน ให้ต่างชาติโกยเล่นๆครับอย่างท่าเรือนี้ก็ได้ไปละ 6 ล้านนะการันตีในรอบชิง ใครแพ้ได้ 6 ล้าน ใครชนะได้ 11 ล้านในรอบชิงนี้ ถือว่าคุ้มค่าสุดๆ เรื่องนี้ทำให้อินโดเดือดครับแล้วเนี่ยออกฟอร์ดได้ถล่มอาริมา 4-0 นะฮะความบรรลัยไปกว่านั้นอีกก็คือนักเตะที่เป็นอินโดนะฮะลูกเซี่ยวที่อยู่ในออกฟอร์ดโรมินี่ได้รับการบาดเจ็บจากการเข้าปะทะหนักของผู้เล่นในลีกอินโดนีเซียครับโคตรเถื่อนนะโรมินี่ถึงกับโพสต์เลยว่าไม่มีใบเหลืองใบแดงเลยเป็นเรื่องตลกว่ะคือโกรธจัดนะฮะแม้ว่าจะเป็นชาติอินโดของตัวเองก็ตามแต่ที่อินโดโกรธกว่านั้นก็คือคู่ชิงดันไม่ใช่ทีมประเทศเขาฮะไปดูคอมเมนต์กันว่าพวกเขาคิดเห็นเป็นเช่นไร คอมเมนต์แรกครับบอกว่ามีเพียงกษัตริย์เปอร์ชิจาเท่านั้นที่สามารถแข่งขันในเอเชียได้ทีมอื่นๆเป็นเพียงตัวตลกพวกเขาไม่เก่งเลยแค่โดนแกล้งเล่นในเอเชียเท่านั้นพวกเขาเป็นตัวตลกของเอเชียอินโดมักจะพูดแบบนี้นะอย่าไปเชื่อนะว่าใครเก่งพออีกทีมแพ้ก็จะบอกว่าอีกทีมหนึ่งเก่งอะไรเงี้ยนะไม่รู้ว่าทีมไหนเก่งจริงๆแน่แท้นะความคิดต่อมาครับลีกหนึ่งสุดทึ่งแพ้แม้กระทั่งอันดับ 5 ของไทยลีกความเห็นต่อมาครับตามคาดนัดชิงท่าเรือเจอออกฟอร์ดความเห็นต่อมากล่าวว่าเจ้าภาพทั้ง4ทีมไปไม่ถึงรอบชิงชนะเลิศจะคิดยังไงต้องเชิญสโมสรจากบรูไนหรือติมอร์เลสเตเข้ามาแล้วเพื่อที่พวกเขาจะได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าจากการคาดเดาในรอบชิงระหว่างการท่าเรือกับออกฟอร์ดยังไม่ชัดเจนว่าออกฟอร์ดจะเอาชนะได้หรือเปล่าความคิดเห็นต่อมาครับคุณภาพลีกนับวันยิ่งจะต่ำกว่าประเทศไทยอย่างมากความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าจริงๆแล้วนี่เป็นความภาคภูมิใจของชาติครึ่งแรกแข็งแกร่งมากครึ่งหลังมีนักเตะท้องถิ่นลงเล่นซึ่งแตกต่างจากท่าเรือพวกเขาไม่ได้มาเพื่อทดสอบฝีเท้าแต่พวกเขามาเพื่อจริงจังกับการแข่งขันครั้งนี้เพราะเป็นชื่อของประเทศไทยพวกเขาไม่ได้เปลี่ยนตัวหลักใดๆของพวกเขาเลยและที่สำคัญพวกเขาต้องการเงินถึง11ล้านนี่ไม่ใช่แค่ pre-season ธรรมดาความเห็นต่อมาครับตอนนี้เล่นในกรงก็ยังแพ้ดูสิผู้เล่นท้องถิ่นอินโดลงมาในครึ่งหลังเกมถูกทำลายทันทีโดยเฉพาะกองกลางหมายเลข15อ่อนแอมากเหมือนกับว่าเขาเพิ่งสำเร็จความใคร่มาความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าลีกอินโดนีเซียยอดเยี่ยมเพราะมีแค่สื่อทางโซเชียลมีเดียต่างๆที่บอกว่าพวกเขาเป็นลีกที่ดีที่สุดรายได้ดีที่สุดเมื่อเทียบกับสโมสรไทยเวียดนามมาเลสิงคโปร์หรือกัมพูชาไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้วทีมชาติเก่งเพราะมีลูกเสี้ยวไม่ใช่ท้องถิ่นความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าระเบียบข้อบังคับผู้เล่นต่างชาติลง11คนในการมีชื่อเป็นอย่างทางการ8คนลงสนามได้ ยังคงเป็นตัวตลกของอาเซียนเหมือนเดิมหากผู้เล่นต่างชาติคลาสต่ำก็เป็นแบบนี้ความคิดเห็นต่อมาครับหญ้าบนสนามมันก็น่าอายท่าเรือนะความคิดเห็นต่อมาครับสมาคมไม่ควรเชิญไทยกับอังกฤษมาแต่เหมาะสมมากกว่าที่จะเชิญบรูไนหรือติมอร์เข้ามาหรือลาวให้เปอร์ชิปเป็นแชมป์น่าสงสารเจ้าภาพกลายเป็นตัวตลกความคิดเห็นต่อมาครับโคตรเสียดายเงินเลยคุณเอาเงินไปแจกจ่ายให้ต่างชาติความคิดเห็นต่อมาครับคุณภาพลีกอินโดนีเซียยังคงตามหลังไทยลีกอยู่มากความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเราจัดขึ้นโดยที่ลายล้อมด้วยทีมเจ้าบ้านที่เป็นลีกอินโดมากมายแต่กลับปล่อยให้ไทยและทีมอังกฤษเข้าชิงความคิดเห็นต่อมาครับนี่แค่ท่าเรือนะไม่ต้องพูดถึงบุรีรัมย์บีจีหรือเมืองทองเลยความคิดเห็นต่อมาครับแม้แต่ทีมอันดับ5ของไทยลีกผมในฐานะแฟนบอลลีกนี้งงมากจะมีหลักฐานอะไรมายืนยันได้อีกพวกเขาเสียประตูแบบนี้เพราะนักเตะไทยด้วยซ้ำความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าหากคุณต้องการสโมสรที่เป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงต้องดำเนินการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นราคาของผู้เล่นขึ้นอยู่กับคุณภาพและจรรยาบรรณในการทำงานและตอนนี้ความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าทีมลีกชาวอินโดนีเซียอยู่ในระดับเดียวกันกับลีกลาวเท่านั้นความคิดเห็นต่อมาครับเราจะเสียเงินให้พวกเขาจริงๆเหรอมันน่าเสียดายมากมันเป็นการแข่งขันที่ไร้ประโยชน์ความคิดเห็นต่อมาครับสโมสรในลีกวันแค่ตัวตลกแม้2สโมสรที่ดีที่สุดในลีกวันที่เป็นตัวแทนแชมป์และรองแชมป์ก็ไม่มีใครได้มีเพียงสโมสรอาเซียนที่ร่วมเล่นในประเทศตัวเองเท่านั้นที่ทำได้ความคิดเห็นต่อมาครับสุดยอดเดว่ายูไนเต็ดพี่น้องของเปอร์ชิปบันดุงทั้งคู่ตลกต่อหน้าของคิงพอร์ต FC ความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าลีกน่าอายถ้วยรางวัลทั้งหมดตกเป็นของต่างประเทศใครจะดูรอบชิงวะเนี่ยความคิดเห็นต่อมาครับหวังว่าผู้ชนะของรายการนี้จะเป็นคิงเปอร์ชิจาแต่ก็ไม่เกิดขึ้นภายใต้การนำของเอริกโทเฮียสโมสรลีกหนึ่งลดลงเป็นอย่างมากซึ่งแตกต่างจากยุคก่อนที่สโมสรต่างๆต่างแข็งแกร่งเมื่อต้องเล่นกับสโมสรเอเชียความคิดเห็นต่อมาครับน่าอายจริงๆครับท่านประธานาธิบดีสนามกีฬาคุณน่าอายมากความคิดเห็นต่อมาครับอินโดเหมาะสมที่จะเล่นกับติมอร์เลสเตเท่านั้นเปอร์ชิปเป็นชมรมแห่งความโชคร้ายความคิดเห็นต่อมาครับ pre-season ดูถูกกันเกินไปที่จริงแล้วสโมสรอินโดไม่มีอะไรดีเลยไม่ว่าจะด้านไหนๆเกมมาตรฐานการจัดการที่แย่ถ้าตรวจสอบโมเดลยุโรปไม่ต้องถึงยุโรปก็ได้ญี่ปุ่นของเราเสื่อมหมดเลยทุกสโมสรในลีกหนึ่งปัญหาเงินเดือนนักเตะไม่แก้มาเป็นปีๆทำไมยังมีคนบ้าปกป้องสโมสรแบบนั้นอีกเศร้ายังไม่รวมถึงเหยื่อการข่มเหงและผู้เสียชีวิตจำนวนมากในลีกของอินโดนีเซียและก็คดีของมาเฟียฟุตบอลด้วยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าการแข่งขันไม่ได้เป็นไปตามที่คณะกรรมการต้องการสมมติว่าทัวร์นาเมนต์นี้พวกเขาอยากให้ทุกทีมได้เจอกับออกฟอร์ดทั้งหมดในความเป็นจริงแต่ดูเหมือนทัวร์นาเมนต์นี้ทำขึ้นมาเพื่อการท่าเรือเท่านั้นการท่าเรือใช้เงินไม่เยอะแต่ทำเงินเยอะในรอบสุดท้ายได้เล่นกับทีมยุโรปด้วยลองดูสิคณะกรรมการความคิดเห็นต่อมาครับพี่น้องของอัตนาวีช่างยอดเยี่ยมมากความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าลีกไร้พ่ายของเราแข็งแกร่งก็ต่อเมื่ออยู่ในประเทศเท่านั้นเมื่อเจอกับภายนอกจะเป็นแค่ตัวตลกเท่านั้นความคิดเห็นต่อมาครับนำความอัปยศทั้งหมดเข้ามาที่นี่ความคิดเห็นต่อมาครับรอบชิงชนะเลิศชัดเจนมากออกฟอร์ดปะทะท่าเรือความคิดเห็นต่อมาครับกลายเป็นช่างที่ทำกุญแจบ้านตัวเองหายสนามก็ไม่ดีไฟสนามก็ดับจริงเหรอเปอร์ชิปเดว่าความคิดเห็นต่อมาครับกุญแจของการท่าเรือคือการดึงอัตนาวีเกมท่าเรือดีขึ้นอย่างรวดเร็วความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าผลการแข่งขันนี้การท่าเรือเข้าชิง ถ้วยประธานาธิบดี นั่นคือความหวังสูงสุด ลีกหนึ่งเรามันแย่ขนาดนั้นเหรอ ชนะอันดับ1หรือ 2 ก็ไม่ได้ นี่ทีมระดับ 5 ของไทยลีกนะ ความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่า ชัดเจนทีมอินโดโดนยึดทุกสิ่งทุกอย่างไปหมด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คุณทำ11 ล้านให้ศูนย์เปล่า เรื่องที่น่าเศร้าไม่เอาไหน ความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าแชมป์คือสโมสรต่างชาติไม่ใช่สโมสรในประเทศ เป็นความรู้สึกที่แย่มาก ทั้งนี้คือถ้วยแห่งศักดิ์ศรี ความคิดเห็นต่อมาครับหลังจากดูการแข่งขันเพรสิเดนต์แล้ว ปรากฏว่ามีกำหนดให้มีนักเตะต่างชาติ 8 คน จริงๆ แล้วควรจะลงได้ตั้ง 11 คนเลยเพื่อให้นักเตะท้องถิ่น เลือกเฉพาะนักเตะที่เก่งๆเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมาครับ เอาถ้วยทั้งหมดมาที่เปอร์ชิป ส่วนที่เหลือก็แค่ให้ยากกับพวกเขา ความคิดเห็นต่อมาครับ ต้องยอมรับว่าฟุตบอลไทยยังเหนือเราอยู่ หลักฐานคือทีมใหญ่ๆของอินโดแพ้อันดับ 5 ของไทยลีกอยู่ ถ้าเป็นบุรีรัมย์เล่นถ้วยเพรสิเดนต์คัพในครั้งนี้คงแชมป์แน่นอน ความคิดเห็นต่อมาครับ ไม่มีอะไรน่าภาคภูมิใจเลยสำหรับสโมสรท้องถิ่น พวกเขาล้วนเป็นขยะในระดับเดียวกันกับฟุตบอลการแข่งขันท้องถิ่นทั้งหมด ความคิดเห็นต่อมาครับ นี่เพิ่งแข่งกับบุรีรัมย์ท่าเรือไม่ใช่บุรีรัมย์ทีมเจ้าถิ่นคาดหวังว่าจะเป็นทีมที่ดีสุด แต่ตายอย่างน่าอนาถความคิดเห็นต่อมาครับ คุณเชิญออกฟอร์ดมาเพื่อเล่นกับพวกเขา การท่าเรือโคตรคุ้มเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่เป็นข้อพิสูจน์ว่าอินโดนีเซีย ในระดับสโมสรยังล้าหลังอยู่ เราไม่สามารถพูดถึงสถานการณ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้มากนัก แม้แต่เอเชียก็ยังพูดไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมาครับนี่ยังโชคดีนะ ที่เรามีนักเตะจากเนเธอร์แลนด์ช่วยประคองเอาไว้ ไม่งั้นล้มเหลวทั้งทีมชาติทั้งลีกแน่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ากลุ่มนี้ไม่เป็นไปตามที่คณะกรรมการคาดหวังเลย กลุ่มหนึ่งถูกสร้างมาเพื่อออกฟอร์ดจริง ๆ แต่กลุ่มนี้ไม่ได้คิดว่าการท่าเรือจะเข้าโดยซ้ำความคิดเห็นต่อมาครับลีกของเราต่ำกว่าอาเซียนไปแล้ว พิสูจน์ได้เลย นักเตะบางคนที่ขึ้นชื่อว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยคำว่าสตาร์ราวกับเทพเจ้ากลับดิ้นรนเพื่อหาประตู ความคิดเห็นต่อมาครับท่าเรือเฉือนแชมป์ลีก 2 สมัย ความคิดเห็นต่อมาครับรอบชิงชนะเลิศของ President Cup การท่าเรือเจอออกฟอร์ดซีซั่นหน้าไม่ต้องรับเชิญมาอีก ความเห็นต่อมาครับโยนทิ้งไปเถอะระบบ President Cup ทำเหมือนเดิมดีกว่าสโมสรท้องถิ่น ทั้งหมดอย่างน้อยก็ใครชนะก็ช่วยสโมสรได้ แต่นี่กลับเป็นต่างชาติที่ชนะ นั่นแหละครับคือความเห็นของอินโดครับ นี่ถ้าเป็นอุ่นเครื่องธรรมดานะ ก็คงจะจบๆไปคงจะไม่มีปัญหามาก แต่เนี่ยชิงเงินรางวัลนะฮะ 11 ล้านตอนเนี้ยอย่างน้อยๆอ่ะท่าเรือเนี่ยได้ไปแล้วนะ การันตีไปแล้ว 6 ล้านนะฮะรองแชมป์นะ การันตีแล้วนะ ไปก็รับ 6 ล้านเหนาะๆชนะ 11 ล้านจ้ะถ้าคุณล้มออกฟอร์ดได้ต้องวัดบารมีสักครั้งต้องใส่เต็มนะผมเชื่อในกึ๋นกามาว่าจะสู้ได้สนุก จะแพ้หรือชนะก็ตามนะ ตรงนี้ท่าเรือไปครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่าเพราะแข่งแค่ 3 เกมเท่านั้น ได้รางวัลมากกว่าไทยลีกทั้งฤดูกาลนะโอ้โหปีหน้ามาเซิร์นบุรีรัมย์เนอะจะได้แข็งๆแน่ <laughs> หลายทีมคงอยากเล่นนะแต่ถ้าอยากเล่นนะต้องเชิญนักเตะอินโดอุ้ยบุรีรัมย์มีแล้วนี่บุรีรัมย์ดึงลูกเสี้ยวอินโดมาแล้วนี่ ล่าสุดนะแบ็กซ้ายอ่ะโอ้โห หวานเจี๊ยบเลยแหละนะปีหน้าถ้าเอาอีกมีบุรีรัมย์เพราะว่าเขาจะเชิญทีมที่มีนักเตะทีมชาติอินโดอยู่ในทีมนั้นนะท่าเรือนี่ก็มีอาร์ตนาวีไง ก็เลยได้บารมีได้กุศลหนุนนำนะให้มาเล่นเกมที่นี่คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยในวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า